สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักอีกเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกับครูก๊อฟในห้องเรียนออนไลน์ นะครับ ในชั่วโมงนี้เราอยู่ในรายวิชาการงานอาชีพ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราการเลือกใช้นะครับ เราเรียนเรื่องของการเลือกใช้ เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับรูปร่างและก็วัย นะครับ จำกันได้ไหมเอ่ยคนรูปร่าง อ้วน ใส่เสื้อผ้าตัวฟิตได้ไหม ไม่ได้ เพราะถ้าใส่ตัวฟิตปุ๊บเป็นไง นะครับ ตัวเล็กปุ๊บทำให้เราเนี่ยดูอ้วนมากกว่าเดิมอีกนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่ในเรื่องของการเลือกใช้เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับโอกาส โอกาสใดที่นี้อาจจะหมายถึงไปงานแต่งงานศพงานบวชอย่างที่ครูก๊อฟพูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าทำไมเราถึงไม่ใส่เสื้อสีแดงไปงานศพ เพราะอะไรเดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูภาพนี้ ที่นี่คือที่ไหนครับเด็กๆ temple หรือว่าวัดนั่นเอง ผู้ถามว่าถ้าหากว่าเราไปวัดนะครับ เราควรใส่ชุดแบบไหน เดี๋ยวคุณครูให้ดูนะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันในกลุ่มไลน์ของเรานะครับ ทำไมนะครับ นะเวลาเราไปวัดเราต้องแต่งตัวอย่างไรให้มันเหมาะสม อีกหนึ่งสถานที่ครับ นะสำหรับวันนี้นะครับ หลักการเลือกใช้เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับโอกาสเนี่ยมี 2 ตัวเลือกนะครับ นั่นก็คือการเลือกใช้เสื้อผ้าที่เวลาเราสวมใส่อยู่ที่บ้านและเวลาเราไปนอกบ้านมันมีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเนาะ นะครับสำหรับเสื้อผ้านะครับที่เราสวมใส่อยู่บ้านนั้นนักเรียนนะครับ ควรแต่งกายตามสบายเรียบง่าย สวมใส่สบาย เสื้อยืดกางเกงขาสั้น นะครับ เพราะว่าเวลาเราทำกิจกรรมที่บ้านเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยลุกนั่งหรือเดินเนี่ยสะดวกสบายนะครับ ซึ่งนะครับควรมีเนื้อผ้าที่ทนทาน เช่นเราทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยทำกิจกรรมได้สะดวกมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ เสื้อผ้าที่สำหรับทำกิจกรรมที่บ้านนะครับ ควรเป็นเสื้อผ้าที่ใส่สบายตัวนะครับทำกิจกรรมต่างๆ เดินนั่งหรือทำสวนทำเกษตรรดน้ำต้นไม้เนี่ย นะครับ เราก็ใส่เสื้อผ้าที่ใส่สบายสบายทำความสะอาดง่ายนั่นเองนะครับ สำหรับเสื้อผ้าที่เราเอาไปใส่นอกบ้านนะครับ เวลาเราไปเที่ยวไปสถานที่ราชการไปวัดเนี่ยครับ เราควรแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่ที่ไปเขาเรียกว่าการแต่งกายที่เหมาะสมกับกาลเทศะนั่นเองนะครับ ที่แรกเลยนะครับก็คือเสื้อผ้าที่สวมใส่ไปโรงเรียนแน่นอนลูกที่โรงเรียนเนี่ยนะครับเขาก็มีเครื่องแบบของเขานะครับ นักเรียนชายและนักเรียนหญิงเนี่ยก็มีเครื่องแบบที่แตกต่างกันไปตามบริบทของสถานศึกษา บางส่วนนะครับใส่เสื้อเชิ้ตแขนสั้นนะครับใส่กางเกงกากีหรือบางที่ใส่สีดำหรือสีกรม นักเรียนหญิงก็ใส่เสื้อคอปกใหญ่สีขาวอาจจะมีโบผูกหรือไม่มีโบ นะครับ แล้วก็ใส่กระโปรงสีดำหรือสีน้ำเงินตามกฎระเบียบของแต่ละสถานที่นั่นเอง นะครับอันนี้คือการเลือกใส่ตามไปตามโรงเรียน หรือเวลาเราใส่ไปวัดเราเลือกอย่างไรนะครับที่คุณครูถามเมื่อต้นคาบเวลาเราใส่ไปวัดนะครับผู้ชายก็ควรใส่กางเกงขายาวนะครับเสื้อเชิ้ตแขนสั้นหรือแขนยาวก็ได้ หรือว่าเป็นชุดไทยส่วนผู้หญิงก็ใส่กระโปรงที่ยาวๆใส่ขาสั้นไปได้ไหมลูกใส่แขนยาว ไปได้แต่ใส่แขนสั้นแขนกุดสายเดี่ยวเอวลอยไปวัดได้ไหม นะครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่ติดค้างอยู่ในใจนักเรียนบางคนสำหรับรสนิยมอันนี้เราไม่ได้ปิดกีดกันหรือไป จำกัดแต่เราก็ต้องควรแต่งกายให้เหมาะสมกับกาลเทศะของสถานที่นั้นๆนะลูกนะ หรือเวลาเราไปงานรื่นเริงสร้างสรรค์หรืองานมงคลเราก็เลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับวัย มีลวดลายสีสันโอสวยงามฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวนะครับเหมาะสมกับงานต่างๆเช่นงานวันเกิดงานปีใหม่งานแต่งงานเป็นต้น นะครับนี่เห็นไหม ไปงานต่างๆแล้วก็ใส่ให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์สีสันสดใสสวยงามนะครับน่าร่วมงาน และถ้างานนี้ล่ะอันนี้เวลาเราใส่สีดำไปงานไหน ไปงานศพหรืองานที่เราเรียกว่างานอวมงคล นะครับเราควรใส่เสื้อผ้าที่สวมสบายรูปแบบสุภาพนะครับที่เป็นสีขาวหรือสีดำเพื่อแสดงอะไรความเสียใจให้เกียรติกับเจ้าภาพงานศพและผู้เสียชีวิตเห็นไหมที่เราใส่เสื้อสีดำเพราะเราให้เกียรติเจ้าภาพว่าเราเนี่ย แสดงด้วยความอาลัยนั่นเองนะครับประโยชน์วันนี้ก็คือช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพดูดีมีสง่าปกป้องร่างกายให้อบอุ่นชื่นชมนะครับแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองนะครับสำหรับวันนี้ครูก๊อฟลาไปก่อนสวัสดีครับ